บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สร้างบ้านคนชรา ความดีที่ไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ เป็นศิลปินนักแสดงคนหนึ่งและคนสำคัญที่อุทิศตนทำการกุศลอย่างจริงจัง และมุ่งมั่นมานานต่อเนื่องกว่า 30 ปี เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ทั้งในฐานะอาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญูและจิตอาสาช่วยเหลือคนชรา บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ทางแฟนเพจ พิสูจน์ความจริง ได้โพสต์ข้อความว่า หนุ่มบิณฑ์ควักทุนจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง รวมถึงทุนบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา เพื่อมาสร้างบ้านให้คนชราที่ถูกทอดทิ้งด้วยการรับมาดูแล บ้านแห่งความสุขที่ก่อตั้งขึ้นจากทุนบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาและน้ำใจจากคนในสังคม บนพื้นที่1ไร่ในตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีโครงการนี้เกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าของคุณบิณฑ์ที่จะให้เป็นพื้นที่สำหรับคนชราและผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งให้ใช้ชีวิตตามลำพัง ไม่มีบุตรหลานหรือญาติพี่น้องที่จะพึ่งพิงได้ ติดตามเรื่องราวนี้ในรายการพิสูจน์ความจริง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น้ำใจงามเหลือล้นจริงๆ สำหรับเจ้าหน้าที่ประจำบ้านจำนวน 6 คนบิณฑ์ในฐานะพ่อบ้านบอกว่าต้องพิจารณาและคัดเลือก รวมถึงเช็คประวัติกันอย่างละเอียด เพราะงานดูแลผู้สูงอายุต้องใช้ประสบการณ์และหัวใจบริการ แม้ในบ้านจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ตามจุดต่างๆ แต่การคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลก็สำคัญมาก ไม่ว่าจะจบอะไรมา เราจะดูและตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่าเคยผ่านงานในลักษณะนี้มาหรือไม่ คุณมีจิตใจเป็นอย่างไร ไม่ใช่เข้ามาดูแลแล้วเครียด หรืออารมณ์เสียใส่ผู้สูงอายุส่วนตัวยอมรับว่ากลัว เพราะเราเห็นคลิปในโซเชียลต่างๆ ดังนั้นเราต้องการหาคนทำงานที่มีใจรักจริงๆ มีความเสียสละและมีความอดทนสูง ซึ่งเราไม่ได้ให้ทำงานฟรีๆนะ เรามีค่าตอบแทนให้พวกเขา ส่วนในกลุ่มจิตอาสาผมมองว่าถ้าวันศุกร์เย็นๆหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณไม่ได้ไปไหน อยากมาช่วยเหลือ ผมยินดีอย่างมาก เช่นมาช่วยป้อนข้าว อาบน้ำให้ผู้สูงอายุ หรือมาทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในบ้านหลังนี้ โดยทางเราจะมีที่พักพร้อมอาหารเตรียมไว้ให้ รวมไปถึงรถรับส่ง ซึ่งเราก็เตรียมไว้บริการทุกท่าน คุณเป็นดาราคนแรกที่อุทิศตัวเพื่อผู้อื่นขนาดนี้ มันได้อะไรตอบแทนครับ โดยบิณฑ์ตอบว่าไม่ได้อะไร แล้วก็นิ่งคิด อย่างหนึ่งคือความสุขนะที่ผมได้เต็มๆ บางคนทำสิ่งดีๆหวังจะได้บุญ หวังได้อะไรตอบแทนที่ดีๆ แต่ผมไม่เคย เวลาผมทำบุญไหว้พระ ผมไหว้ด้วยความนับถือ ไม่ขออะไรทั้งนั้น เพราะการขอแล้วไม่ได้ มันมีแต่คิดมาก ทำดีแล้วไม่เห็นจะได้อะไรดี ถ้าผมคิดแบบนี้ ผมเลิกทำดีไปนานแล้ว บางครั้งผมเคยขอแล้วมันไม่ได้ หนังผมเจ๊งก็มี แต่อย่างน้อยเราก็ได้สิ่งที่ดีๆกลับมา ได้เห็นรอยยิ้ม คราบน้ำตาของเขา เหล่านี้มันเป็นแรงใจให้เรา ลองคิดนะ เรามี10ล้าน เรามีความสุขไหม ใช่เรามีความสุข แต่แล้วยังไงต่อ แต่ถ้าอยากจะสุขมากขึ้น ลองเอา 10 ล้านนี้ไปให้คนอื่นสิ เราจะเห็นคนอื่นๆมีความสุข มาไหว้มากอด แม่งมีความสุขมากกว่า นี่คือสิ่งที่ผมคิด อย่าไปคิดว่าทำดีแล้วต้องได้ดี ให้ไปเถอะ จะได้อะไรกลับมาไหม อย่าไปคิด ถ้าคิดแบบนั้นมันเสียกำลังใจ การให้ต้องไม่หวังผลตอบแทน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ